ตำรวจก็เลยตามมาตรงนี้แล้วก็จับกุมเป็นภาพนี้นะฮะ
โอ้แต่ก็ไม่รู้นะคะ
ลงได้แล้วไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ไปยิงอีก
อ่ะเดี๋ยวรอ ค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าแรงเหตุจูงใจจริงๆที่ทำให้นายสมยศก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรหรือว่าแค่โมโหแล้วก็ข่มสติไม่ได้อย่างเดียว
เหตุ เหตุเกิดเพราะทุเรียนด้วยนะเอาทุเรียนไปฝากเมียกับลูก
อืมเกี่ยวหรือเปล่า อ่ะไปดูอีกหนึ่งกรณีนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจเหมือนกันที่บุรีรัมย์ค่ะกรณีที่ลูกชายฆ่าพ่อแล้วก็ฝังดินที่เข้าไปฟันพ่อในห้องนอนเนี่ยพ่อเนี่ยสะดุ้งขึ้นมานั่งนะแล้วก็นายตูบเนี่ยฟันต่อไปซ้ำๆแบบ นับไม่ถ้วน
โอ้โห
จนพ่อเนี่ยแน่นิ่งไปเลย
คือโอ้โหฟังจากเขารับสารภาพเนี่ยโหดร้ายมากนะฮะ
พ่อ ใช่แล้วก็ลากพ่อนี่นะคะไปขุดหลุมเตรียมฝังเอามีดไปล้างในล้างน้ำเรียบร้อยปรากฏว่านะคะคือหลังจากนั้นเนี่ยนายตูบเนี่ยก็ไปค้นหาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของพ่อในห้องแล้วก็ไปที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่ห่างจากบ้านประมาณห้ากิโลเมตรไปจำนำกับร้านเจ๊จู่ได้เงินมา สองพันห้าร้อย บาทเสร็จแล้วกลับมาฝังพ่อต่อทีนี้นายตูบนะคะก็บอกว่าตอนที่เตรียมฝังพ่อได้ยินเสียงพ่อเนี่ยเฮือกขึ้นมาสุดท้ายนายตูบเอามีดเนี่ยฟันพ่อ
ผมสวยแห้งๆอีหลีเลยนะบ่ไหนบ่เศร้า ผมบ่เคยมากินเลยบ่อยแบบนั้นเลยนะ เพิ่นเพิ่นบ่ขึ้นได้มันเพิ่นปวด เออบัดนี้อยู่นำกันตะกี้น่ะเพิ่นจังซี่บ้านนี้พระฝรั่งองค์แรกที่บวช บวชตั้งแต่สองพันห้าร้อยเก้า เพิ่นเพิ่นมาพ้อกับอาตมาสองพันห้าร้อยสิบสอง อยู่วัดหนองประพงอาจารย์สุเมโธ ฝากพระฝรั่งองค์แรก เพิ่นนี่ศึกษาพุทธศาสนามาเบิดแต่เด้ ไปอินเดียก็ไปอินโดนีเซียก็ไปญี่ปุ่นก็ไป เออ บ้านนี้เก่าเพิ่นเลยไปบวชอยู่หนองคาย น้ำท่วมหนองคายพอดีว่ะ ออกบิณฑบาตบ่ได้ อดข้าวอยู่เจ็ดมื้อเพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้อาตมาฟังนะมันเพิ่นมาอยู่น้ำมาอยู่น้ำกันอยู่วัดหนองประพง อาตมาถามเพิ่นเป็นหยังจึงบวชเพิ่นก็เลยบอกให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นเป็นทุกข์หลายทุกข์กับเมียเพิ่น เออพออดข้าวเจ็ดวัน พอวันที่แปดน้ำมันลดแล้วผมเลยออกมาจะไปบิณฑบาต ผมเลยเข้าห้องน้ำมันเกิดอัศจรรย์ขึ้น เกิดอะไรอาตมาได้ว่า โถส้วมปกติมันก็ธรรมดา ตุ่มน้ำก็ธรรมดา วันนั้นผมเข้าไปผมไม่กล้าอุจจาระเลย เป็นอะไรมันแวววาวไปหมดอย่างกับเพชรนิลจินดาเลย ผมตกใจว่าอะไรเกิดขึ้น ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นคือเพชรเนี่ยนะ ส้วมก็มันเป็นคือเพชรจนบ่กล้าขี่ บัดนี้ออกมาเพิ่นว่าผมเลยเข้าไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ พระพุทธรูปยังยิ้มให้ผมอีกพุทธบาท ปิติเบิดมือ เลยเหลียวไปประเทศลาวเห็นภูเขาประเทศลาวดีข้ามไป พัดไปพ่อพระลาวดูดกันซ่าไป เลยหลบมาพอหลบมาเขาเรียกว่าถ้าอยากปฏิบัติเข้มข้นนะไปหาอาจารย์ชาที่วัดหนองประพงจังหวัดอุบลราชธานี เราได้เดินทางไปตอนนั้นสงครามเวียดนามพอดี สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสองมาสงครามเวียดนามพอดี คนเมืองอุบลบ่เคยเห็นฝรั่งบวช คนบ่ใส่บาตรก็มาใส่อยากเบิ่งพระฝรั่ง พุ่นสูพระฝรั่งมาสูเจิ้นเทินสูมาเบิ่งเนี่ย พากันมาใส่บาตร มึงจะบังกูยี่ห้านี่ เพิ่นมาเบิ่งพระฝรั่ง เพิ่นก็ไปอยู่วัดประโพงบาด ฝรั่งเขาหลดถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกัน แล้วก็ถือมีสิทธินำว่าถือเป็นฝรั่ง อ่า ย่ามมือเศร้าฮับบาทเพิ่นก็บ่ฮับ ลบมาเพิ่นก็ยืนเบิ่งหมู่พระล่างตีนเพิ่นก็บ่ล้าง อยู่เป็นเดือนพระไทยก็เลยว่าคุณสุเมโธ ทำไมคุณไม่ล้างเท้าให้อาจารย์ชา เพิ่นว่าจังได๋วะ เรื่องอะไรจะล้างเอาเปรียบคนอื่นไม่ดี คือฝรั่งเขาถือเรื่องสิทธิมนุษยชนต้องเท่าเทียมกันหาว่าหลวงปู่ซ่านี่ขี้ขลาดล้างตีนเองก็บ่เป็นพระใส่ผู้อื่น เพิ่นก็บ่ล้าง เออ บ้านนี้ อยู่ไปอยู่มา เพิ่นถือโตหลายน่ะใหญ่ว่าเป็นฝรั่ง พระไทยเดี๋ยวบ่อยากเว้านำติระบัด พระไทยบอกวางย่ามอย่างนี้นะ มันจึงจะสวยผมจะวางยังไงมันผิดอะไรคุณ ไผบอกก็บ่ได้โอ้ยกี่ขันเบาได้ก็บักซีดาเพราะว่า คุณพูดอะไรบักซีดาผมไม่ชอบเพราะว่า เพิ่นเพิ่นพูดนะว่าบักซีดาบักฝรั่ง เอาไปเอามาบ่มีหมู่ บ่มีไผอยากเว้านำติล่ะ เพราะนั้นมาพ้นทุกข์บวชได้สามพรรษาไง พ้นทุกข์ บ่มีไผอยากเว้าน้ำเพิ่น อันกับเขาก็บ่มีเด้ใหญ่กับเขาก็อึดสมัยนั้น คนใส่บาตรบ่หลายคือคู่มือนี่เด้ บิณฑบาตตั้งสามสี่สายได้ปลาแห้งมาตัวเดียวน้ำในพรรษา ก็ต้องหักเป็นแปดตอนพระแปดองค์ กล้วยสองหน่วยกับปาดเป็นแปดตอน ไม่ออกมาวัดสองสามคนกับปนกับแจวได้ถ้วยซ้ำนี่ พระไทยกับบิณฑบาตมากับปั้นซ้ำทีเดียว พระฝรั่งปั้นบ่เป็นติดมือมันโอ้วอส พระไทยก็เลยปั้นให้ หลวงปู่ซ่าก็หักป่าเป็นแปดตอน แล้วก็ให้พระพัทุเทศแจกได้กลางก็เอาได้หัวได้หางก็สร้างไอ้เล่าเฮาเนาะไทยเฮาป่าเข้มๆเป็นบอกแป้นพักติวก็หุบถิ่มลง พระไทยก็คอยพันกินเพิ่นพันบ่เป็นเพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นก็ซอยลง กล้วยก็ซอยลง ปลาแห้งก็ยองลง น้ำอยู่กาเทลงเคิงบาทไปโคตร เพิ่นสดเข้าไปถือบักพริกสัก เพิ่นเป่าเพิ่นเจ้า เพิ่นถูกเพิ่น แม่ออกเหลียวเบิงบัดลิโตนซาดบาดนี้อาจารย์ชาเพิ่นเป็นพระฝรั่งลิโตนเพิ่นเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เพิ่นนอกกันน้อย หลวงปู่ซ่าว่าจังได๋บ่ต้อง เคยกินสบายมาแล้ว มาบวชอย่างนี้อดทุกข์เป็นไหมมันไม่พอใจ เขาก็เว้าภาษาฝรั่งให้เพิ่นฟัง no บ่บ่เป็น ปดบ่เป็นปดดูสิ เจออาหารอีสานเจอลาบเจอปลาแดกเจอป่น เจอแจ่วอย่างนี้มันอดเอา ฝึกให้มันได้หลวงปู่ซ่าว่า โอเคโอเค เนาะ บ่เห็น มันเห็นมันผิดหวัง เมื่อใดเมื่อใดกันมีแต่แจวมีแต่ป่นสเต็กก็บ่มีติล่ะ แซนด์วิชก็บ่มีหยังก็บ่มีติล่ะใหญ่ทุกฝรั่งทุกบาท เอ้ยทุกอีหลีนะบาท เอาไปเอามาบาทได้สามพรรษา เราไม่น่าบวชเลยทุกชิบหายเลยเพราะว่า ตักน้ำก็สร้างก็เลิกตั้งสิบสี่เมตร หามไปใส่ห้องน้ำญาติโยม เราไม่เคยหามน้ำอย่างนี้เลยมันหนักจริงๆเพราะว่า พระไทยก็ล่างสวมพรมไปล่างเพราะว่า เอาไปเอามาทุกไม่ไง กวดเดินวัดบาดนี้เราไม่น่าบวชเลยเพราะว่า ทุกชิบหายเลยเพราะว่า วันไหนก็เจ้าเพราะว่า สเต็กเนื้อสัตว์ไม่มีเลย เราสึกดีไหมผมว่า ไม่อยากซื้อบาท คิดถึง mother เหลือเกินคิดถึง father เหลือเกินคิดฮอดพ่อฮอดแม่เราสึกดีไหม กวดไปน้ำจะหายไปน้ำกวดเดินทั้งสี่น้อแห่งแหงไงกุ้มทีบแล้วบาด หลวงปู่ซ่าเดี๋ยวเห็นเป้ยฝรั่งเขียนให้พระนพุทธเอ้ามันคือกวดแห้งแต่เราไงกุ้มทีบพระเอ้าคนละ โอ้ยฝรั่งเอ้ยพระคือเขียนให้ผู้ใดเราเปิดกวดแห้งแต่ เราไปหน้าปวดเลย กวดปวดแห้ง หลวงปู่ซ่าเห็นฝรั่งเขียดยังบุมดกิริยามันบอกมันบ่ล่ะแล้วย่างไปทางหลังเอามือเขี่ยสุเมโท อะไรครับ วัดหนองประพงทุกไหม อะไรครับ วัดหนองประพงทุกไหม เว้าเท่านี้ละถือไม่กวดยืนสงลง ทวนคำเว้า วัดหนองประพงทุกไหม วัดหนองประพงเป็นทุกไหม อาจารย์สุเมโธแล้วจบปริญญาโท คนมีปัญญา แต่ว่าปัญญาปลดทุกข์ตัวนี้มันผลบ่ได้เฮียน คนบารมีหลาย นักบวช ถ้าทุกข์บ่มีบารมีบ่เกิด บ่สู่ทุกข์บ่ไม่บ่สามารถตรัสรู้ได้ คนธรรมดาคือกัน คือคุณหมอนี่สู่ทุกข์หยังสู่ทุกข์เฮียนหนังสือ